สวัสดีค่ะ วันนี้ต้นมาชวนทำสังขยาฟักทองใบเตย เมนูคลีนคลีนสำหรับคนที่ขาดหวานไม่ได้ค่ะ เริ่มจากให้ทำการคว้านเมล็ดฟักทองและส่วนที่เป็นด้านในของฟักทองออก ล้างทำความสะอาด วางฟักทองไว้ในซึ้ง เตรียมพร้อมสำหรับการนึ่งฟักทองในวันนี้ค่ะ เตรียมส่วนผสมพร้อมแล้ว ให้ทำการตอกไข่สามฟองลงในโถปั่นค่ะ แล้วเทนมจืดปริมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรลงไปผสมค่ะ ตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชา ใส่น้ำตาลหล่อฮังก้วย สามช้อนโต๊ะ ซึ่งเป็นน้ำตาลทดแทนความหวานออร์แกนิกค่ะ นำใบเตยมาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วหั่นใบเตยให้เป็นชิ้นเล็กๆ พร้อมกับเทใบเตยลงไปในโถปั่นค่ะ ทำการปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ แล้วทำการกรองส่วนผสมที่ได้ อาจจะใช้กระชอนหรือผ้าขาวบางในการกรองก็ได้ตามที่เราสะดวกเลยค่ะ นำส่วนผสมที่ได้มาหยอดใส่ฟักทองที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ใช้เวลาในการนึ่งฟักทองประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ ว้าว เสร็จเรียบร้อย หอมน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ต้นได้โรยหน้าสังขยาฟักทองใบเตยด้วยงาดำ ดังนั้นนอกจากกลิ่นหอมๆจากใบเตย เรายังได้กลิ่นหอมๆจากงาดำที่โรยหน้าด้วยค่ะ เมนูสังขยาฟักทองใบเตยนี้เป็นเมนูที่มีส่วนผสมเหมาะสำหรับท่านที่รักสุขภาพ ขาดขนมของหวานไม่ได้แต่กลัวอ้วน ลองทำดูนะคะ อร่อยเหาะไม่อ้วนแน่นอนค่ะ